สวัสดีครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืน ปืนที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ Sig Sauer P สามสองศูนย์ S P นะครับ ขนาด เก้า มม ปืนสวัสดิการตำรวจนั่นเองนะฮะ หลายๆคนนะครับ มีข้อสงสัย ว่าเจ้าตัวปุ่มแมกกาซีนเนี่ยจะสลับข้างได้อย่างไรนะครับ แล้วก็อยากให้ผมมาแนะนำวิธีการถอดประกอบเป็นภาษาไทยง่ายๆนะฮะ ให้เข้าใจ เพราะว่าไปดูจากคลิปของต่างประเทศก็ไม่ค่อยเข้าใจกันนะ เจ้าตัวนี้ครับปุ่มปลด ล็อกแมกกาซีนหรือว่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่า magazine release นะฮะ เขาจะมีหน้าที่ทำการล็อกแมกกาซีนนะครับ อย่างที่เรารู้กัน กดปุ๊บเจ้าตัวนี้ก็จะไหลออกมา โอเค เจ้าตัวนี้นะครับเป็นแบบ modular นะ ก็สามารถสลับ เอ่อออกแบบมาสำหรับคนถนัดซ้ายและถนัดขวา ใช้ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็สามารถนำชุดลั่นไกนะครับ ไปถอดสลับใส่กับกระบอกอื่นได้นั่นเอง เปลี่ยนโครงก็ทำได้ง่ายๆนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นปุ่มแมกกาซีนนะ เราทำการกดปุ๊บนะครับ เราจะเห็นรูตัวนี้นะ อ่า เจ้ารูตัวนี้เนี่ยเราต้องหาเจ้านี่ครับ ไอตัวพวกอาจจะเป็น คลิปหนีบกระดาษหรืออะไรก็ได้นะ ที่มันมีความแข็งสักหน่อยนะ มีความแข็งแรงแล้วก็มีขนาดที่เล็กพอที่จะเสียบเข้าไปในรูนี้ได้นะครับ อ่า เสียบเข้าไปในรูนี้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูชัดๆนะครับ เสียบเข้าไปเสร็จแล้วทำยังไงนะฮะ เราก็จะทำการกดเจ้าตัวปุ่มปลด ล็อกแมกกาซีนค้างไว้นะครับ แล้วก็จะเอาเจ้าตัวนี้ดันเข้าไป แล้วก็ใช้การงัดการเขี่ยขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ เขี่ยขึ้นมาช้าๆค่อยๆทำครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆเผยออกมา อ่า จากนั้น เมื่อหลุดแล้วเรารู้สึกว่ามันเริ่มหลวมแล้วเราก็ดึงออกมาด้วยมือ ตัวนี้ครับ แล้วเราก็พลิก ปืนขึ้นนะฮะ ระวังมันหล่นเพราะมันจะมีสปริง นะ อ่า จับเจ้าสปริงนี้ออกมา นี่ อืม ท่านี้ก็ออกได้แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้มันทำงานยังไงก็คือว่าเห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวที่เป็น ไอเหมือนเหมือนแหนบเนี่ย รูปร่างเหมือนแหนบนะครับ มันเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้มันจะ อ่า สามารถ อ่า เรียกว่ายังไงดี บีบเข้าออกได้นะครับ มันจะทำหน้าที่ ไปล็อก กับเจ้าตัวโครงปืน แล้วก็ปุ่มปลดแม็กนะครับ มันอยู่ในโครงปืนนะ จากนั้นวิธีการต่อไปนะครับ เมื่อเราจะใช้กับปืนมือซ้ายใช่ไหมครับ เราต้อง เอาเจ้าปุ่มปลดแม็กเนี่ยมาไว้ทางขวา แล้วก็แค่ จับมาเสียบด้านขวาลักษณะนี้นะฮะ ง่ายๆ หันสามเหลี่ยมไปด้านหน้านะครับ แบบนี้นะ ระวังไอ้ตัว สปริงหล่นหายนะฮะ ดันมา โอเค แล้วก็กดแม็กครับให้จมเลย กดปุ่มให้จมนะครับนำเจ้าตัวนี้นะครับ เสียบกลับไป ในตำแหน่งเดิมนะ อ่า โอเค เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ทดสอบนะ โดยการเสียบแมกกาซีนเข้าไปปุ๊บ อ่า แล้วลองกดปุ่มปล่อยแม็กนะก็ ปรากฏว่าทำงานได้นะครับ ลองดึงไม่หลุด โอเค กดแล้วหลุด กดแล้วไหล ประมาณนี้นะครับ